มาซุงคาที่ในกอเป็นลอยเตียนเขาเขามาจอยนาการก้นเทาว่าอยู่ย่ามเ,เดียวในออที่ลอยในกอมีตั้งกองโมพุทธแต่ยาบ้าในออไว้เสร็เลยหยองจอมข้มามไปห้างเขาย้า่ในก้นเทาก็อไรห้องมาจอยนาการที่ในไนมาผูกต้นไม่ต้นหมอกจนให้ในอนอ,นอที่ในในหมอกโมนน้ำเต้ออให้ว่าเป็นลักลักเขาค่ะเนาะนะครับย่ำย้ำว่าเตียนข้าวเขาไรมาจอยนาการที่ในไรมาผูกต้นไม่ต้นหมอกในเนี้หมวา หลายจัดหลายปันกดันไม่โดนหมอกนในตึกติกดคืดไว้เป็นตีหมายต้องตัดตัวปันคาอยู่ในคาเลนย้อนสู้ให้เลยเป็นสัตว์ลื้นสุดในคาเ็นไลมาหยอกซ่อมคำไม่ห่างเขาน,นั้นแน่ให้กูก็ออกมีตั้งตูดใส่กัดเย็นซื้อสาแลกูสู่อันเขาเขาเลยมาเฮ็ดกายักู์สุทีน่ใน,ในในให้เลย,เ,ลยเพ่งเป้งกันตัน้งสิ่งเสกกรรมคามาซึมตั้งสิ่งคา